ไม่ไหวไม่ไหวคุณสิทธิ์นี่ น่าตีชะมัดเลย เนาะคุณหนุ่มเนาะ <giggles> ขอขมากรรมแล้วเข้าสู่โหมดเพลง เอาอีกหนึ่งเพลง เพลงนี้ก็เป็นเพลงเก็บเกิบไปเลยก็แล้วกัน <giggles> ศิษย์เอาความมุ่งมั่นดังพุทธา อ้าวเพื่อนอินเดียก็เพิ่งจะเข้ามาฉันกำลังจะมาเพลงโอเค Hello Charlie Good morning How are you my friend Thank you so much โอเคนะเดี๋ยว I จะ sing I จะ sing แล้วเดี๋ยว I ก็จะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยว I จะ off live แล้ว ศิษย์เอาความมุ่งมั่นดังพุทธา เดินหนทางธรรมะด้วยตั้งใจ ชีวิตเมื่อบำเพ็ญเจอทุกข์สักเพียงใด กำลังใจ อะเดี๋ยวนะเจอทุกข์สักเพียงใดไม่เอาก็ร้องถูกแล้วนี่หว่าเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ศิษย์เอาความมุ่งมั่นดังพุทธา เดินหนทางธรรมะด้วยตั้งใจ ชีวิตเมื่อบำเพ็ญเจอทุกข์สักเพียงใด กำลังใจมีให้กันไม่ท้อ อาจารย์นำทางฝ่าความมืดมิด ทำเหมือนดังน้ำทิพย์ชโลมใจ ยุคขาวเก่าตามรอยอริยะช่วยเวไน ไม่ว่าเดินหรือก้าวช้าอย่าหยุดเดิน อย่าหยุดเดินมวลศิษย์เอ๋ย เจริญปาณิธานไม่เปลี่ยนแปลง อย่าหยุดเดินมวลศิษย์เอ๋ย หากหยุดเดินให้อาจารย์เฝ้าแต่รอ พุทธาช่วยหนุนนำมวลศิษย์รักไม่ย่นย่อ ให้มันบำเพ็ญต่อธรรมกับสุดท้าย ศิษย์เอาความมุ่งมั่นดังอาจารย์ เอาเรือไทยแห่งฟ้าต้านภัยผ่าน สำนึกด้วยหัวใจ ศรัทธานี้จุงมือกัน สำเร็จในปาณิธานได้กลับคืน อย่าหยุดเดินมวลศิษย์เอ๋ย หากหยุดเดินให้อาจารย์เฝ้าแต่รอ อย่าหยุดเดินมวลศิษย์เอ๋ย เจริญปาณิธานไม่เปลี่ยนแปลง พุทธช่วยหนุนนำมวลศิษย์รักไม่ย่นย่อให้มันบำเพ็ญต่อธรรมกับสุดท้าย อันนี้ต่อให้เองนะ ศิษย์เอาความมุ่งมั่นดังอาจารย์ เอาหรือไทยแห่งฟ้าต้านภัยผ่าน สำนึกด้วยหัวใจ ศรัทธานี้จุงมือกัน สำเร็จในปณิธานได้กลับคืน สำเร็จในปณิธานได้กลับคืน ว้าว sweet อะไรนะ Why สาวดอย โอ้ย thank you my friend. Okay, bye bye Charlie, thank you so much. See you later, see you again, no, see you later, see you อะไรก็ไม่รู้แหละ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ทุกๆคนทุกๆท่านขอบคุณค่ะ คุณสิว่าไม่ต้องบอกครูสาวดอยสวยทุก <laughs> สาวดอยสวยทุกคนครับจ้าขอบคุณค่ะ คุณปูชิโน่ชาแนลสวัสดีจ้า ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อปูชิโน่ชาแนลนี่ก็ ไปเจอที่ช่องคุณเหนื่อยเนาะก็เจอหลายช่องอยู่นะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะสำหรับไลฟ์นี้ ศีลเสมอแล้วเจอกันใหม่ เป็นกำลังใจให้คนทำดีทุกคนนะคะ น้องโอ๊ตสวัสดีจ้าวนมาชมโฆษณารอบ4อาของไลฟ์นี้แล้วปะน้องโอ๊ตไปขึ้นไลฟ์เลยปะไปขึ้นเดี๋ยวไปแว้นกันต่อบ๊ายบายนะ พี่จะลงละ ศีลเสมอค่อยเจอกันใหม่โอ้เราบันทึกไฮไลท์ก่อน